สวัสดีครับ วันนี้มีอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมานำเสนอกันนะครับผม เป็นไส้อ่อนทอดกรอบนะครับ ตัวนี้ขายยกชิ้น ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับผม พร้อมเทคนิคการเลือกไส้ให้มีกำไรงามนะครับ สอนการล้างไส้แล้วก็สูตรหมักแบบละเอียดเลยครับผม ไปดูกันเลยครับ สิ่งที่สำคัญลำดับแรกเลยนะครับ ต้องหาไส้ให้ได้ก่อน คือตัวนี้ผมใช้เป็นไส้กลางราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับ นี่ครับปลายไส้ก็จะไม่เหลืองนะครับ ตัวนี้จะขมน้อยหรือว่าแทบจะไม่ขมเลยนะครับผม ถ้าเราใช้ไส้อ่อนแท้ในการขายนะครับ ตัวนั้นราคาค่อนข้างสูงนะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กว่านะครับ อาจจะไม่เห็นกำไรเลยก็ได้นะครับผม วิธีการล้างสำหรับไส้กลางนี่ผมแนะนำให้ใช้สายยางฉีดข้างในออกด้วยนะครับ แต่ถ้าใครเลือกมาแล้วมันไม่ค่อยมีสีเหลืองเลยนะครับ แสดงว่าตัวนั้นไม่ค่อยขมนะ หรือว่าแทบจะไม่ขมเลยนะครับผม ก็ไม่ต้องฉีดก็ได้ครับ แล้วแต่เราสะดวกเลยครับผม เองผมปนมานิดนึง ผมก็เลยล้างทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไส้อ่อนแท้นี่ผมไม่ล้างนะครับ พวกแป้งมันไส้ข้างในไส้อร่อยดีครับ ถ้าเป็นไส้ขมนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะล้างค่อนข้างยากนะครับผม อาจจะล้างไม่หมดนะ อาจจะมีรสชาติขมติดไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยแนะนำใช้ไส้กลางดีกว่าครับ ราคาก็ไม่ได้สูงมาก อันนี้ก็จะทำการล้างเมือกคาวไส้นะครับ เกลือครับผม แล้วก็ตามด้วยแป้งมัน ตัวนี้ผมสอนไปหลายคลิปมากในการล้างไส้นะครับ ถ้าเป็นกรณีการล้างไส้ใหญ่นี่ก็มีแป้งมันมีเกลือเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเพิ่มตัวตะไคร้นำไปขยำกับตัวไส้ด้วยนะครับ ตอนล้างเสร็จนะครับผม ตัวตะไคร้ก็จะช่วยดับกลิ่นคาว ดับกลิ่นสาบของไส้ใหญ่นะครับ ได้ดีมากเลยนะครับผม ตัวนั้นก็เป็นเทคนิคการทำขายของผมเลยนะครับ สามารถย้อนดูคลิปได้ครับผม อันนี้ก็นำไปล้างน้ำสะอาดต่อเลยครับ อันนี้ล้างน้ำสะอาด สองถึงสาม น้ำเลยนะครับผม ล้างให้สะอาดเลยครับ จริงๆไส้ตัวนี้คนนิยมใช้กันเยอะนะครับ ไม่ว่าจะนำไปทอดหรือว่าย่างก็มีนะครับผม ตัวไส้กลางนี่ก็บางพื้นที่ก็หาซื้อยากนะครับ บางพื้นที่ไม่มีขายเลยครับผม ก็จะรวมไปกับไส้ขมหรือว่าตัวไส้อ่อนแท้นะครับ แต่ที่ผมซื้อนี่เขาคัดไว้เลยนะครับผม เขาแยกไว้ให้เลยครับ หรือว่าเราลองไปเลือกตรงโซนไส้ขมนะครับ ถ้าปลายไส้ข้างในไม่เหลืองก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ เอามาล้างนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว พอล้างเสร็จก็จะทำการต้มไส้ก่อนนะครับผม อันนี้เป็นตะไคร้กับใบมะกรูดนะครับ ช่วยดับกลิ่นคาวไส้ได้ดีครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ เพิ่มรสชาติให้ไส้นะครับผม ไส้นี่ต้องเอามาต้มก่อนนะครับ มันจะได้ทานง่ายครับผม แต่ถ้าเรานำไปทอดเลยมันอาจจะเหนียวนิดนึงครับ นี่ครับ ลงต้มเลยครับผม อันนี้ผมจะใช้เวลาต้มไม่นานมากนะครับ ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ หรือว่าถ้าใครชอบเปื่อยมากๆก็ประมาณสักชั่วโมงก็ได้ครับผม ถ้าเราต้มนานเกินไปไส้จะหดเกินไปนะครับ สำหรับคนทำขายนะครับ อาจจะชิ้นเล็กไปเลยนะครับผม ถ้าขายเป็นชิ้นนะ มันดูแบบว่าไม่ได้ราคานะครับผม อันนี้ผมต้มได้ประมาณสัก สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับผม ตักขึ้นพักให้เย็นเลยครับ อันนี้ครับก็หลังจากต้มเสร็จไส้ก็จะหดไปประมาณนึงนะครับผม หดตัวไปประมาณนึง ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไม่หดเยอะมากจนเกินไปนะครับ ช่วงที่รอให้ไส้เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำหมักกันเลยครับผม อย่างแรกเป็นกระเทียมประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กรัมครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดนะฮะ ใส่ไปประมาณสักครึ่งกระป๋อง ตัวนี้จะได้ปั่นง่ายครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมลืมบอกไปผมจะทำน้ำหมักในอัตราส่วนหมูประมาณหกกิโลกรัมนะครับ หกถึงเจ็ดกิโลกรัมนะครับผม แต่ตัวไส้ที่ผมจะใช้วันนี้ไม่ถึงนะ อยู่ที่ประมาณสักสี่กิโลนะครับ ไส้ เหลือจากนั้นผมจะแบ่งไปหมักหมูนะครับ ตามด้วยนี่เป็นซอสหอยนะครับผม ประมาณสักสามทัพพี อัตราส่วนหมูประมาณหกกิโลนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียว อันนี้ผมเปิดฝานะครับ รูเล็กครับผม ไม่ทันใจครับ แล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสหมูประมาณสักครึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ น้ำตาลทราย ประมาณสักครึ่งทัพพีเช่นกันครับผม ผงนัวตามใจชอบนะครับ อันนี้ผมเหลือไม่เยอะผมใส่ทั้งหมดซองนี้ครับ เหลือนิดเดียว อันนี้น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับผม ผมจะใส่ไปประมาณสัก เกือบเกือบหนึ่งทัพพีนะครับผม ประมาณหนึ่งทัพพีครับ ตัวนี้พอดีนะครับ ไม่ได้หวานมากสูตรนี้ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำครับ นิดหน่อยพอครับผม ประมาณนี้ อันนี้เป็นพริกไทยนะฮะ ผมใช้เป็นพริกไทยเม็ดนำไปปั่นเองนะครับผม ถ้าซื้อเป็นพริกไทยป่นมา ผมว่ามันไม่หอมเท่าตัวพริกไทยเม็ดนำมาปั่นเองนะครับ เป็นพริกไทยขาวนะครับที่ผมใช้ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเราไปตัดไส้กันครับ ตัวไส้ผมจะตัดประมาณนี้นะฮะ นี่ครับ จะขายอยู่ประมาณสักยี่สิบห้าบาท ประมาณนี้ สามสิบบาทก็ได้ครับ ถ้าใครจะตัดเล็กกว่านี้นิดนึง ขายยี่สิบบาทก็ได้ครับผม ขนาดชิ้นก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะขายเลยนะครับ ถ้าเป็นไส้อ่อนแท้นี่ไม่มีกำไรนะครับ ถ้ามีนี่ก็คือมีน้อยมากครับผม ถ้าเราขายยี่สิบห้า สามสิบบาทก็ยังชิ้นเล็กอยู่นะครับ ไส้กลางตัวนี้ถือว่าพอใช้ได้ครับ นี่ครับผมตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานำไปหมักกันเลยครับผม ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ตัวน้ำหมักที่ผมทำเสร็จเมื่อกี้ผมก็แบ่งออกไปหมักนิดนึงนะครับ ผมทำในอัตราส่วนประมาณหกกิโลนะครับ น้ำหมัก ผมแบ่งมาหมักไส้ประมาณสี่กิโลนะครับ อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผม หมักไว้ประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะหมักนานหมักข้ามคืนนี้ก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องใส่น้ำหมักเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะเข้มไป ไส้ก็หมักได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งกันครับผม ตัวนี้แป้งทอดกรอบครับ ผมใส่ไปประมาณสัก เกินครึ่งห่อไปนิดนึง ประมาณสักหกร้อยกรัมนะฮะ แล้วก็แป้งข้าวโพดหนึ่งห่อเล็กประมาณสองร้อยกรัมฮะ ถ้าใครทำขายจำนวนเยอะผมก็แนะนำหมักไส้แยกไปเลยครับ ไม่ต้องไปผสมแป้งกับไส้นะฮะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินฝนตก หรือว่าไม่ได้ออกตลาดนี้ครับ ก็ไส้จะได้เก็บไว้นานนะครับผม ตัวนี้เป็นงาขาวนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับผม ตัวแป้งนี้ก็ค่อยมาเตรียมช่วงที่เราจะทอดนะครับผม อันนี้ก็เติมน้ำเย็นลงไปนิดนึงครับ ถ้ามันหนืดหน่อยก็เติมน้ำเพิ่มได้ครับผม นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวจะปรุงรสแป้งให้มีรสชาตินิดนึงนะครับ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะครับผม ช้อนแกงบ้านเรานี่นะฮะ ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับผม ครึ่งช้อนเหมือนกันครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าได้แล้วครับผม ถ้าเราอยากให้แป้งเรากรอบนานก็เพิ่มตัวน้ำปูนใสลงไปได้เลยนะครับ ของผมก็จะหนืดประมาณนี้นะครับ ไม่ถือว่าบางหรือว่าหนาเกินไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับ อันนี้ผมจะใช้ไฟกลางไฟเดียวเลยนะครับ ในการทอด
อืมอืม
ช่วงที่เราทอดนี่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเราตัดไส้ยาวหน่อยก็ตัวไส้จะพองขึ้นมานะครับ ระวังระเบิดด้วยนะฮะ นะฮะ จะใช้เป็นส้อมจิ้มก็ได้ครับ ของผมก็จะมีนิดนึงผมไม่ได้จิ้ม นะครับ ใช้กรรไกรตัดก็ได้ครับ
เหลืองแล้วเด้อจ้ะ
หรือว่าจะใช้ไม้แปรแหลมจิ้มก็ได้ครับ ทอดให้เหลืองอีกนิดนึงก็ถือว่าได้แล้วครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะขายเป็นชิ้นหรือว่าเป็นขีดก็ได้ครับผม อันนี้ผมลองคำนวณคร่าวๆให้ดูแล้วนะครับ ว่าควรขายชิ้นประมาณเท่าไหร่นะฮะ จริงๆถ้าตัดประมาณผมนี่ ผมตัดได้สามสิบเจ็ดชิ้นนะครับ ไส้สี่กิโลกรัม ถ้าขายชิ้นยี่สิบห้าบาทก็ประมาณสักเก้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าขายได้ ก็ต้นทุนไส้อยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยแปดสิบเนาะ ผมซื้อมาโลละร้อยยี่สิบ บวกค่าวัตถุดิบบวกค่าแก๊สค่าอะไรแล้วก็ค่าน้ำมันก็จริงๆน่าจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับผม แต่ถ้าเราขายชิ้น สามสิบ ก็ถือว่ามีกำไรเยอะขึ้นมาหน่อยครับ อาจจะถึงครึ่งหนึ่งเลยก็ได้ ถ้าเราขายชิ้น ยี่สิบ ก็อาจจะตัดเล็กกว่านี้นิดนึง ก็ถือว่าเห็นกำไรอยู่นะครับผม ก็ถือว่ากำไรพอได้ครับ นี่ครับ หอมน่าทานมากครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำจิ้มกันครับผม อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ เป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรทำขายนะ ที่ผมเคยลงไว้ก่อนหน้านะครับ สามารถย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับผม เดี๋ยวถ้างั้นผมจะเพิ่มลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ก่อนจบคลิปก็ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์หลักเราด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจอยากได้ซอสย่างจิ้มแจ่วแซ่บๆไว้ทานกันที่บ้านนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับผม ซอสย่างจิ้มแจ่วตา บี เค ซี ครับ แซ่บมากครับผม ซอสตัวนี้หอมกลิ่นพริกข้าวคั่วมะขามนี่มาเต็มเลยนะครับ รสชาตินี่สไตล์อีสานเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเมนูทอดหรือว่าเมนูย่างก็เข้ากันดีเลยนะครับ อีกอย่างคือซอสตัวนี้คือบีบง่ายใช้ง่ายไม่ต้องโกหกเลอะเทอะเลยนะครับผม อันนี้ผมแนะนำซื้อไว้ติดครัวไว้ได้เลยนะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนไม่มีเวลาทำน้ำจิ้มเองนะครับ สะดวกสบายครับผม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ